เฮ้นี่พวกนี่ฉันได้ ที เอ็น ที มันแล้วนะ เนี่ยฉันไม่แพ้แล้วฉันจะทำให้มันเดินออกมาแล้วเราก็วางที่เหยียบไว้แล้วมันก็ตูมเป็นไงล่ะแผนเป็นไง กูใช้ได้นะด็อกเตอร์แต่มันจะตายหรือเปล่านะสิ เออนั่นสินะไม่ลองไม่รู้อะเอาไป อืมขอดูขออยู่ตรงนี้กับพ่อสักแป๊บไม่ได้หรอ ก็อ่ะ ก็คืออ่ะเราไปล้างแค้นให้มันก่อนไงเดี๋ยวกลับมาพ่อของนายก็น่าจะโอเคพอดีอะโอเคครับโอเคมามามา มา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  มาไปกันเลยตรงสุสานระวังนะเดี๋ยวมันเห็น ระวังนะ จิบจิบจิบยังไงนั่นไงยังไงมันอยู่นั่นอยู่นั่น มามามา อ่าอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ โอเคพวกนั้นเราอยู่นี่เพราะมันอาจจะเสี่ยงเกินไป เฮ้ยไอ้ด็อกเตอร์มันอยู่ไหนเนี่ยเฮ้ย จิบจิบ จิบ เอ้ยมันถ้าเกิดจับได้นะว่ามันอยู่ไหนจะฆ่าเลยเฮ้ย ตายแน่เรา งานนี้มีแต่ตายกับตาย จิบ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  โอ้หินพันใหม่ฮะในโลกใบนี้ไม่เห็นในโลกใบเก่าของเราไม่เห็นมีหินแบบนี้เลย อะไรเนี่ย command block เหรอ ใช่ไหม ไม่น่ามีเลยเนี่ย จิบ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  เอาละก่อนทีละนิดทีละนิด โอเค มีสักที นี่อาจจะเป็นตัวการที่ทำให้เรามองไม่เห็นแน่ ใช่เลย อ่าหนึ่งสองสาม สามอันละ หนึ่ง สองสามเออ แบบนี้แหละแบบนี้ อืม จะไม่ได้ถึงขั้นมันรู้ไปโอ้ทำไมดินกลายเป็นงั้นอ่ะ โอ้ดินเหมือนติดเชื้อเลยแฮะอืมช่างเถอะ ช่างเถอะ หมดพอดี ที่เหลือก็ปิดไว้ด้วยดิน ชิบอย่างเงี้ยอืมอืมอืมอ่า ที่เหลือก็แค่เอาให้มันบอกออกมาเอ้ยด็อกเตอร์โอ้ซวยแล้วไง แล้วแบบนี้เราจะเข้ายังไงเนี่ย เอ้ยด็อกเตอร์แกมาทำอะไรที่นี่ ก็มาฆ่าแกดิ ชิบอึบ ทำไมแกทำทำไมฉันทำอะไรแกไม่ได้อะ ก็เพราะฉันไม่ชุดเกราะใหม่ยังไงล่ะ เอาละแกชิปเปอร์แกต้องตายวันนี้ แกคิดจริงๆแล้วมันจะทำอะไรฉันได้อะ อาจจะโอ้โอ้โห เฮ้ยกลับมานะเฮ้ย จึ๊บจึ๊บนี่ เอาเลย เอาเลย เอามันไม่ระเบิดอะสวยเร็วแผนไม่เป็นตามแผน โอ้โห โอ้โอ้มองไม่เห็นเลยเลย เออทำสำเร็จไหมครับ ก็อยู่ใกล้ๆกันนะดูดีได้ไหมโอ้ ขอหลับสักนิดนะ เฮ้ย มันมันเข้าไปในนั้นแล้ว ทำไงดีเนี่ย เฮ้ย พี่พระเพชร ไอ้ระเบิดมันไม่ทำงานอะ แล้วผมก็มี pressure plate แค่สองอันด้วยทำไงดีเนี่ย กูถ้าพี่จำไม่ผิดนะมันมีอีกสองอันอยู่ข้างๆตัวชิปเปอร์ด้วยไม่ใช่หรอ ข้างๆถ้ำเหรอ อ๋อใช่ด้วยจริงด้วย ชิป ต้องไปเอาพี่พระเพชรเรานี่แหละมันเสี่ยงอันตรายสำหรับพวกพี่เกินไป เราจะต้องทำให้แผนนี้สำเร็จให้ได้ เอ้ยด็อกเตอร์ โอ้ซวยแล้วไง ซวยแล้วไง ไม่มีใครเป็นตัวล่ออีก เอ้าหายไปไหนแล้ว เฮ้ย ทางเข้าแล้วอืม มันไปไหนแล้วไม่รู้นะโอ้โหโอ้ โอ้ โอ้ โอ้โห ทำได้ไงน่ะเอ้ยมีปืน taser สักอย่าง slingshot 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 ลิบจิบ จิบจิบ จิบ
เฮ้ยไอ้ด็อกเตอร์ขนาดสกอตคาร์ตันเขามีอาวุธเยอะกว่าแกเขายังแพ้ฉันเลยยอมซะเถอะ
อืมยอมดีไหมเนี่ย เพื่อนลูกสกอตฉันไม่ยอม หน่อย เยอะฉันจะต้องทำให้แผนการนี้สำเร็จให้ได้ เจ้าชิปเปอร์แกอย่ามาขัดขวาง
แกด็อกเตอร์ แกอยากโกงซะแน่จริงอ่ะ
ไม่ได้โกงสักหน่อย เยอะ โอ้ยเนี่ยโอ้เจ็บเว้ยเฮ้ยเยอะ เจ็บเจ็บเยอะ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  โอ้โห เอ้ยเอาก่อนเสียดาย เฮ้ย เสียดายเสียดายโอ้โหดักรอกันเลยเหรอ
ใช่ฉันฉลาดกว่าแก
โอ้ โอ้ เฮ้ย ติดแล้วนะ
ไอ้ติด
เฮ้ยเจอแกะซะงั้น สวยแล้วไง หลงป่าซะแล้ว เฮ้ย เฮ้ยเออ ยังไง
ไอ้ไอ้ด็อกเตอร์แกอยู่ไหนออกมาซะเถอะนะก่อนที่จะลงป่า
หลงไปแล้วเฮ้ย เพจชื่อเพจนี่นะ เฮ้ย ไม่แน่นะ เรา เอาเพจชื่อเพจตรงนี้ก็ได้ ชึบ
ไอ้ไอ้ด็อกเตอร์กลับมา
นี่แหละ ต้องรอมันก่อนชึบนี่มาเลยมาเลย มาเลยตามฉันมา ตามฉันมา ตามมาเซ่
แกไอ้ด็อกเตอร์
อี เร็ว เยอะ เอาผิดจุดอีก สวยแล้ว อย่าบอกนะว่าไม่โดนเสียงนี้ เอ้าไม่โดนอีก มาเลยชิปเปอร์อ้าวสวยแล้วชิปเปอร์มันรู้ทัน โอ้ โอ้เป็นไรไหมโอ้โอ้โอ้ระเบิดนะมันช่างใหญ่เหลือเกิน โอ้โห ชิปเปอร์มัน ถูย ลูกสกอตสกอตลูกครับคุณคุณเป็นอะไรไหมครับเป็นอะไรไหม เฮ้ยเขาโดนนินพบอ่ะ เอ้ย มาช่วยกันหน่อยสิพี่พระเวทโอ้โหระวังอันตรายนะ เอาไปไหนแล้ว นู่นสิไปหน่อย เขาอาจจะลุกขึ้นมาแล้ว
แก แกพังสุสานของฉันด็อกเตอร์
โอ้สวยแล้วไงดูเหมือนงานจะเข้าแล้วนะอึ๊บโอ้สวยแล้วแล้วลูกสกอตเขาได้เขาไปไหนแล้วพี่พระเบศครับ โก น่าจะ วาร์ปกลับไปที่สวนสนุกเพื่อเพื่อเพิ่มพลังตัวเองมั้ง โอ้ยแล้วดูสิทำไมแกไม่เดินได้เร็วกว่านี้ล่ะครับถ้าแกต้องมีขาที่ยาวนะ สวยยังไง แบ่งแยกดาบออกมาก่อนเดี๋ยวพัง เอาสวยแล้วยิงผิดคนอุ้ยด็อกเตอร์แกยิงฉันทำไมโทษแกพี่พระเบศ เอาสวยแล้วสวยแล้วสวยจิบจิบ เอาครับผมจะยิงไอชิปเปอร์ ชิบ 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 พร้อมแล้ว ลุย
แกพังบ้านของฉัน แกพังโลกของฉัน แกต้องชดใช้
ย่อ สวย โอ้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 ชิบชิบชิบ
แกพังทุกอย่าง ทำไม ทำไมแกต้องทำอย่างนี้ ทำไมกัน อ่า อ่า อ่าอ่า อ่า อ่าทำไม โอ้ยไอ้ด็อกเตอร์
เร็วๆไปเร็วก่อนตอนนี้มันติดอยู่ในหลุมเอาพี่พระเวทโอ้ยครับลืมชิป following อ่ะ เอาป้ายไปให้คืน
โอ้ยไม่ได้ต้องการ
เออไม่ต้องการก็ให้ฟรี อ่าเอาดินมานิดนึง ยืมดินหน่อย
แกพังบ้านของฉัน แกพังทุกอย่าง
เอาพี่พระเพชรลงไปทำไมน่ะ
อ่าไอ้
ลงมาขึ้นมาขึ้นมาครับพี่พระเพชรขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมา สวยเนาะ เยอะ เยอะขึ้นมาพี่พระเพชร อย่างนั้นแหละพี่เพชรอ่ะ ชุบ
โอ้ย
ไปแล้ว กลับไปที่สวนสนุกกันดอกกลับไปที่สวนสนุกกันทำไมชอบเรียกชื่อตัวเองเนี่ยงง เร็วเร็วเร็วโอ้ยโอ้ยโอ้ย อย่าติดกับดักอีกนะครับคราวนี้ชึบ ชึบ เออเอา เสียงสู้แบบนี้แสดงว่าติด เออนั่นไง เออหนูสู้มันไม่ไหวครับ หนูไม่อยากสู้กับมันแล้ว นี่เป็นลูกสกอตคาร์ตันจริงๆป่ะเนี่ย งั้นเราจัดการมันเองก็ได้ ตราบใดที่มันยังอยู่ในโลกนี้ มันจะทำลายโลกเราชัวร์เลยเพราะฉะนั้นเราต้องเรียกใบกำจัดมัน
เดี๋ยว
อะไรเหรอ
เดี๋ยวด็อกเตอร์ ขอให้โชคดีครับ
โอ้โหแบบนี้ไม่ต้องเรียกมาก็ได้มั้ง เร็วพี่เพชรมาเร็ว เออว่าแต่เราไม่มีเงินเลยเนี่ยสักเหรียญเหลือสองเหรียญเนี่ย เออ แผนเราก็ไม่เป็นตามแผน สงสัยต้องใช้แผน B อ่ะแผน A ทิ้งไปก่อนอ่ะแผน B คิดแป๊บติ๊กตอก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 ติ๊ก เอาละแผน B เราพร้อมแล้วเอา พี่เพชร ขึ้นมาโอ๊ย ไม่เป็นไรสงสัยเขาจะไป relax อ่ะขึ้นมาให้เร็วแล้วกันครับอ่ะ ยังไงชิปเปอร์มันอยู่นั่นเราจะต้องทำอย่างนี้โอเคเข้าใจแผนแล้ว แต่มันต้องใช้ระยะเวลาหน่อย แล้วก็ความกล้าของลูกสกอตคอตตัน ดูเหมือนเขาจะไม่ยอมเข้าด้วย ต้องจัดการมันเองด้วยแผน B โอเค ลุยกันเลย